สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ก็นะครับวันนี้มีออเดอร์เข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็จะต้องรีบเคลียร์หน่อยนะครับ ก็คือมันจะมีออเดอร์ที่ ค้างจากเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ ที่เห็นอยู่ว่าเขาเพิ่งสั่งเข้ามานะครับ แล้วผมปิดงานวันอาทิตย์ไม่ได้เพราะว่าสั่งเข้ามาเยอะอยู่เป็นหก หก หก หกแผ่นนะครับ เท่าที่เห็นนะที่เมื่อวานดูให้ ผมดูแล้วมันจะเป็นเกม Play สอง สี่เกมนะครับแล้วก็เกม Play หนึ่งอีกสองเกมนะเนี่ยเนี่ยหกออเดอร์หก หกแผ่นตัวนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะลองเกม Play สองก่อนสี่เกมนะครับนะก็เหลือเหลือ Play หนึ่ง สองเกม เดี๋ยวจะไปลองพร้อมกับออเดอร์ตัวนี้ มีลูกค้าอีกรายหนึ่งสั่งสั่ง Play หนึ่งมาสองเกมนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองด้วยกันนะครับเอาเอาเอา Play หนึ่งของลูกค้ารายนี้ไปลองไปลองกับ Play หนึ่งตัวนี้เนาะแล้วก็มีลูกค้าอีกรายหนึ่งนี่สั่งมาสิบแปด สิบแปดเกมนะซึ่งผมไม่รู้ว่าออเดอร์นี้จะปิดวันนี้ทันไหมเพราะว่ามันเยอะนะสิบแปดเกมแต่มันเป็นเกม Play หนึ่งอยู่นะครับก็อาจจะทันอยู่นะครับเป็นเกม Play หนึ่งมัน write ไม่นานนะ Play สองมันเป็นแผ่น ดี วี ดี มัน write นานกว่านะครับอันนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะ ก็ที่แน่ๆวันนี้น่าจะส่งสองออเดอร์นี้ได้นะครับแต่ออเดอร์นี้ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันทำเสร็จทันส่งห้าโมงหรือเปล่าถ้าส่งทันก็ส่งให้ส่งไม่ทันก็ต้องออเดอร์นี้ก็ต้องจะเป็นพรุ่งนี้นะครับแต่ส่วนตัวตัวเนี้ย ผมปิดงานส่งวันนี้ให้นะก็เนี่ยรีบลองรีบอะไรก่อนนะครับ ก็ไอ Dual Survival นะครับมันจะมีแผ่นโซนี่เหลืออยู่นะครับเนี่ยนะ ก็ยังใช้ได้ปกติดีเนี่ยเนี่ยผม test ให้นะก็คือมันยังใช้ได้ปกติดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร เนี่ย แล้วก็ ผมซื้อแผ่นล้างหัวอ่านมามาได้สักพักแล้วนะฮะตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ก่อนแต่ทีนี้ช่วงอาทิตย์ก่อนนะไม่มีลูกค้าสั่งเกม Play สองเข้ามาเลยผมก็เลยยังไม่ได้ไปเปิดเครื่อง Play สองแล้วก็ล้างเลยนะครับก็เนี่ยเพิ่งมีออเดอร์ Play สองเข้ามานะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสแกะใช้แล้วก็ล้างไปละนะครับก็โอเคดีขึ้นนะไอ้เครื่องไอ้เครื่องที่ เนี่ย ไอ้เครื่องเครื่องเครื่องตัวนี้แหละเนี่ยเครื่องบนเนี่ย เป็นเครื่องที่มีปัญหาอยู่นะครับไอ้เครื่องบนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่เป็นเครื่องที่มีปัญหาอยู่ที่ครั้งสุดท้ายที่ที่ผมลองแล้วมันจะมีบางแผ่นเปิดขึ้นเปิดกับเครื่องนี้ขึ้นบางแผ่นเปิดไม่ขึ้นบางแผ่นเปิดขึ้นนะจะมีเครื่องนี้แหละส่วนตัวล่างมันโอเคอยู่มันเปิดขึ้นทุกเกม นะ นะครับ ก็เลยเออก็เลยล้างแต่ผมก็ล้างทั้งสองตัวแหละนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเครื่องบนตอนนี้เท่าที่จากที่ลองแผ่นสี่แผ่นเนี้ย เปิดติดหมดละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเครื่องล่างให้ด้วยนะครับให้ดูเนาะแล้วก็เหมือนกับให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันว่าสี่แผ่นเนี้ยมันเปิดเล่นได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้กับสองเครื่องเลยนะ เนี่ยก็ค่อนข้างเสียเวลาอยู่วันนี้นะครับแต่ก็พยายามเคลียร์ให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าสี่อ่าลูกค้าสิบแปดแผ่นนั่นจะยังไง ก็จะต้องรีบปิดงานนิดนึงด้วย อ่านี้อันนี้นะ Duel Survival Destiny นะครับนะ เนี่ยนะครับแผ่นมันก็ยังอ๋อมันมีเร่งความเร็วหน่อยเดี๋ยวกดอะไรวะ กดอะไรวะ กด อาร์ สอง นะคุยแบบเร็วอะ เกมนี้ ดูผมดูจากภาพ ภาพปกภาพอะไรแล้วภาพมันค่อนข้างสวย นะ ภาพค่อนข้างสวย เนี่ยมีเพลงอนิเมะด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องข้าม ข้ามได้ป่ะข้ามได้โอเค กลัวกลัวจะโดน กลัวจะโดนไอ้นี่อยู่เรื่อยติดติดไปอยู่หลายหลายหลายตัวเหมือนกันนะ <coughs> เวลาลองพวกแผ่นไอ้ที่เกมที่มีเนี่ยเสียงอนิเมะอย่างเงี้ย นะ เนี่ยก็เกมภาพภาพค่อนข้างสวยอยู่ นี่ก็ลูกเร่งคุยแบบเร็วนะมันก็ปืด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 ไม่มีสะดุดนะไม่มีว่าเร่งเร็วเนี่ยตัดรอแล้วรอต้องรอนานต้องรออะไรเห็นไหม นี่ก็คือแผ่นมันยังโอเคอยู่นะฮะแผ่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อ่ะ ก็ถึงบอกมัน เรียกว่า ลูกค้าถือว่าโชคดีด้วยนะถ้าได้แผ่นโซนี่ไปเนี่ยนะครับเพราะแผ่นมันคุณภาพดีนะแล้วผมก็ ไม่มีอีกแล้วนะมันมันมันไม่ได้ขายแล้วแผ่นเขาไม่ได้ขายแล้ว นะครับมันก็หาซื้อหาทำใหม่ไม่ได้แล้วนะทำใหม่มันก็จะเป็นแผ่น เอช พี ไปแล้วนะ นะ เอานี่บังคับแล้วนี่หว่าเหรอ อ่ะนะนี่ก็คือสู้ได้อะไรแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เครื่องนี้ก่อนลองสี่เกม ทั้งสี่เกมกับเครื่องนี้ก่อน นะแล้วเดี๋ยวลองกับตัวเครื่องตัวล่างให้ แต่เครื่องตัวล่างอาจจะลองได้ไม่นานนะ เพราะว่าอย่างที่บอกผมต้องรีบปิดงาน เดี๋ยวเดี๋ยวสิบแปดแผ่นลูกค้า รายสุดท้ายส่งไม่ทันวันนี้อยากให้ส่งวันนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวรีบๆทำรีบๆเคลียร์ไป นะครับจะรีบพยายามเคลียร์ ก็สิบแปดแผ่นนี้ก็ลูกค้าเดิมที่เคยสั่งแล้วนะครับก็อย่างที่บอกมันก็ลูกค้าเคยสั่งแล้ว นะครับแล้วก็เนี่ยกล้าสั่งอีกรอบนึงนะครับแล้วก็สั่งเยอะด้วยนะครับเนี่ยผมถึงบอกตรงนี้มันการันตีได้ว่า เอ่อแผ่นผมอ่ะมันไม่ได้มีปัญหานะครับมันเล่นได้แน่นอนนะ ก็อย่างที่บอกอ่าถ้าถ้า อย่างที่ผมพูดอยู่ในคลิปอ่ะนะคือถ้าถ้าลูกค้าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ นะครับ มันเปิดมันจะเปิดเล่นได้แบบนี้แน่นอนนะเครื่องอ่านสภาพหัวอ่านอะไรปกติเลยนะครับมันก็จะเปิดได้เหมือนกับเครื่องที่ผมลองให้ดูอยู่เนี่ยนะครับเครื่องผมก็อย่างที่ผมบอกเครื่องผมมันมันมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะแต่ผมก็ต้องรักษาเวลามันเริ่มอ่านหัวอ่านอ่านไม่ดีอะไรเนี่ยผมก็ต้องเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยก็ต้องไปจัดการให้มันอ่านได้นะ นะ อันนี้ลองไอ้ผู้ตรงผู้ชายแล้วกันนะ นะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมยืนยันออเดอร์ให้ดูนะครับเนี่ยลูกค้าที่สั่งสิบแปดแผ่นนะ เนี่ย สิบแปดเกมนะเนี่ยชื่อนี้เลยนะครับกดเข้าไปเดี๋ยวมันจะมีแชท
中華な雀士
ใช่ไหม อ่าเนี่ย
リン・リンリンよ。はいね。お前に
ครั้งที่แล้วเนี่ยแล้วมันจะมีประวัติเนี่ยประวัติเคยสั่งซื้อ
生体王陛下から直々のご命令を伝える。
เนี่ยเขาเคยสั่งมาแล้วเนี่ย
心して聞けよ。今すぐ東方の国
สองครั้งด้วยเห็นไหม สองครั้งด้วย
日本へと渡り、
ครั้งแรกนี่สามชิ้นเห็นไหม
殺生石と呼ばれる石のかけらを集めよ。
ครั้งนี้เจ็ดชิ้นเนี่ย และครั้งนี้สิบแปดชิ้นเห็นไหมเนี่ยผมบอกมันการันตีได้อยู่นะตรงเนี้ย
石は全部でここのつ。今お前のもとにある。
แล้วก็แล้วก็ไม่ใช่ลูกค้าหน้าม้าอะไรด้วยนะครับนะ
残りははっこだ
คือถ้าอย่างที่บอกถ้าเกมสั่งไปแล้วเล่นไม่ได้เขาเขาไม่กล้าสั่งอีกกันหรอกนะครับนะ
実はその石は我が進化日本妖怪の成れの果てなのだ。かの有名な白面
แล้วก็ไม่กล้าสั่งเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับนะคือเขาสั่งไปแล้วเออลองแล้วแล้วมันมั่นใจว่าเออมันเล่นได้นะเขาก็เลยน่าจะลองเล่นและเล่นได้เขาก็เลยสั่งอีกนะครับนะผมถึงบอกว่าผมลองแผ่นให้แล้วเนี่ยแผ่นมันเล่นได้แน่นอนแผ่นมันไม่ได้เสียแน่นอนนะเพราะมันก็ไปเปิดกับเครื่อง
もし失敗す
เพย์ สอง ปกตินี่แหละนะครับเครื่อง เพย์ หนึ่ง ปกตินี่แหละเวลาลองแผ่น เพย์ หนึ่ง ก็เปิดกับเครื่อง เพย์ หนึ่ง เพย์ สอง ก็เปิดกับเครื่อง เพย์ สอง ผมก็ลองให้อย่างเงี้ยนะเนี่ยแสดงว่าเครื่องมันก็ต้องเล่นแผ่นได้นะครับแผ่นมันแผ่นมันไม่ได้เสียอะไรนะครับนะถ้าเอาลูกค้าเอาไปแล้วเล่นไม่ได้ผมก็บอกอยู่ว่าปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดจากเครื่อง
無事に日本へ帰国したようだな。
นะเพราะว่าปัญหาแผ่นมันไม่มีแล้วนะครับผมลองให้อย่างเงี้ยแผ่นมันเปิดติดขึ้นได้จะบอกว่าแผ่นเสียแผ่นมันอ่านไม่ได้มันไม่ใช่แล้วไงนะครับนะ
お前とやるな。どれ？
ตรงนี้ผมลองให้เหมือนกับเพื่อเพื่อตัดปัญหาตรงนั้นคือถ้าลูกค้าเข้าใจก็คือจะรู้เลยนะแต่บางคนนะลูกค้าบางคนจะแบบโอ้โหผมลองให้อย่างเงี้ยหาว่าผมหลอกผมแกล้งผมเล่นมายากลอะไรอีกก็ผมก็ไม่เข้าใจเขาว่าเออทำไมมันเล่นได้ทำไมนี่เล่นไม่ได้ฮะหัวอ่านหัวอ่านพี่
怪しい人物というよりおかしい人物だな。
เขาก็บางคนก็มาแซะผมบอกว่าหัวอ่านเครื่องเครื่องคุณอะดีมันก็อ่านได้ดิเล่นได้ดิ
しっかりお勉強しましょうね。
หัวอ่านผมไม่ดีแล้วผมก็เล่นไม่ได้อ้าวแล้วผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วคุณอยากจะเล่นเกมเนี้ย
そこにいたね。
คุณคุณก็คุณคุณคุณก็ต้องไปทำให้หัวอ่านมันดีให้มันอ่านได้เล่นได้สิแล้วแล้วก็อีกในแง่หนึ่งก็คือ อ่า คือการที่คุณไปทำหัวอ่านให้มันอ่านได้ดีนะอ่านได้ทุกแผ่นมันมันไม่เป็นการดีกว่าเหรอดีกว่าหัวเอ่อดีกว่าเครื่องคุณตอนสภาพตอนนี้ที่มันอ่านเล่นแผ่นไม่ได้อ่ะ นะคุณไปทำให้หัวอ่านมันเล่นได้เนี่ยมันมันมันแล้วไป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 ที่บอกไปจูนไปอะไรจนมันเล่นได้มันอ่านได้เนี่ยมันไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมฮะผมก็มองเนี่ยมันมันมีสองมุมมองเนี่ยที่ผมบอกมามีมีมีไปทำเครื่องให้ดีมันก็ดีก็ย่อมดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็อย่างที่บอกก็เกมก็เป็นเกมที่อยากจะเล่นเอออยากจะเล่นเกมเนี้ยแล้วสุดท้ายเล่นไม่ได้แล้วมาแล้วแบบมาโทษว่าแผ่นผมไม่ดีแล้วมาคืนผมอย่างเงี้ยที่ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยลูกค้านะ ผมก็ว่ามันมันมันไม่ใช่ไงนะคือถ้าคุณอยากจะเล่นผมก็เทสให้แล้วไงว่าแผ่นมันเล่นได้แผ่นมันไม่ได้เสียอะไร นะครับนะ คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นไปซื้อร้านอื่นก็อาจจะเล่นไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าหัวอ่านมันมีปัญหาว่าเออมันอ่านข้อมูลแผ่นนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะครับนะมันเริ่มเลือกอ่านแผ่นนะก็เหมือนกับเครื่องเครื่องเครื่องตัวนี้ผมที่ตอนแรกที่คลิกครั้งสุดท้ายก่อนก่อนมันจะมีปัญหาเนี่ย มันลองแผ่น PS2 ให้ลูกค้าแล้วบางเกมมันเปิดไม่ติดบางเกมก็เปิดติดนะผมก็ลองให้ดูอยู่ นะแล้วก็ผมก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องเอาไปซ่อมกับร้านแล้วแหละแต่ก่อนซ่อมผมลองทำความสะอาดหัวอ่านดูก่อนเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็หายทำความสะอาดหัวอ่านออกมันก็ดีขึ้นนะครับเออ เออถ้าอยากจะเล่นภาคหกมันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงเมนูตรงนี้ นะครับมันจะเป็นซามูไรภาคหกนะครับส่วนถ้าเข้าตรงนี้ อันแรกเนี่ย ข้างในมันจะมีอ่าเดี๋ยวอ๋อกดผิดนี่หว่ามันกดกากบาทตกลง นี่ข้างในมันจะมีแค่ห้าภาคนะครับเนี่ยภาคหนึ่งภาคสองสามสี่ ห้าแค่นี้นะครับมันก็วนกลับมาหนึ่งใหม่นะถ้าอยากจะเล่นภาคหกมันไปอยู่ข้างนอกนะ นะครับมันก็รวมหกภาคอ่ะนะ แสดงว่าภาคหกมันไม่ใช่เกมตู้เพราะว่าไอไอหมวดหมวดที่หนึ่งอ่ะมันเป็น arcade mode เกมตู้โหมดแล้วไอตรงนี้ไอตรงนี้ภาคหกมันมันไม่ใช่ นะ อืมนะครับเนี่ย อ่านี่ผมลองเข้าภาคสองเนาะ นะ
島原の矜持より時は流れ。
อ่า จะมันให้มาถึงเจอหัวฮาโอมารู้ด้วยกันเอง อ่านะเนี่ยผมก็ test โหลดแผ่นโหลดอะไรให้มันก็โหลดได้ปกติเนี่ยเข้ามาสู้ได้เห็นไหมมันไม่ได้มีปัญหาเกมค้างเกมรอโหลดนานอะไรเลยนะครับเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยผมนึกบอกวิมันก็วิเคราะห์ได้นะครับมันก็ดูเดา มันก็ดูดูได้ว่ามันไม่ใช่แบบแผ่นเลยแผ่นมันแผ่นมันเปิดเล่นได้อย่างเงี้ยสบายสบายอย่างเงี้ยมันจะบอกแผ่นมีปัญหามันผมผมบอกมันไม่ใช่ไงนะครับ นะ ถ้าแผ่นมันมีปัญหาแล้วทำไมเครื่องผมเล่นได้เครื่องผมเปิดติดก็ผมถึงบอกลูกค้าบางรายมักจะโยนไงโยนโยนว่าเอ้ยเอ้ามันไม่ใช่ที่เครื่องผมอ่ะเครื่องผมเล่นได้อะไรเงี้ยยึดติดตรงนั้นอ่ะนะครับ แล้วก็มาโยนปัญหาว่ามันปัญหามันเป็นที่แผ่นอ้าวแล้วมันเป็นที่แผ่นแล้วทำไมผมเล่นได้ปกติเลยเปิดลองให้เนี่ยลูกค้าเนี่ยมันก็เล่นได้ปกติเลยไม่ได้เสียอะไรเปิดขึ้นด้วยนะแต่ลูกค้าเอาไปแล้วบอกลูกค้าบอกเปิดไม่ขึ้นอ่ะนะ เออ ผมถึงบอกมันมันต้องต้องไปทำหัวอ่านนะเปิดไม่ขึ้นแล้วก็ผมก็มีมีปัญหาเครื่องผมตอนที่เครื่องผมเริ่มไม่ดีมันก็จะเป็นแบบลูกค้านะครับก็คือมันก็จะมีบางเกมที่บอกมันเปิดไม่ขึ้นนะ ผมก็ลองให้ดูให้เห็นเห็นนะไอ้ครั้งที่แล้วที่ก่อนจะเสียลองไปดูได้น่าจะช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านั้นน่าจะช่วงกลางเดือนกลางเดือน กลางเดือนเอ มิถุนาเนี่ยนะครับ ที่ว่าคลิปที่มันมีลองเพย์สองอ่ะนะแล้วมันเริ่มมีเสีย เริ่มมีบางแผ่นลองติดลองมาลองไม่ติดเนี่ยแล้วผมก็ลองกับเครื่องนี้ให้ดูลองทั้งสองเครื่องแหละนะให้ดูว่าแผ่นนึงเนี่ยมันมีเกมนึงเอามาลองกับเครื่องนี้แล้วมันไม่ติดนะแต่พอไปลองกับเครื่องล่างมันก็ติดปกตินะครับ นะ นั่นน่ะ น่าจะช่วงกลางเดือนน่ะช่วงอาทิตย์กลางเดือนไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเพราะอาทิตย์ที่แล้วที่อย่างที่บอกเครื่องมันมีปัญหาแล้วไม่มีใครสั่ง PS2 แล้วผมก็รอไปรอสั่งไอ้ตัวไอ้แผ่นล้างหัวอ่านมานะ อืมก็ล้างทั้งสองเครื่องก็อ๋อตอนนี้ก็โอเคเลยเนี่ยอ่านได้เล่นได้ปกติทั้งสองเครื่องเลยนะทุกแผ่นก็อ่านได้เนี่ยผมถึงบอกมันมันมันส่วนใหญ่จะมีปัญหาหัวอ่านอย่างเงี้ยนะครับหัวอ่านสกปรกเลนส์สกปรกเลยอย่างแรกนะครับแต่ถ้าเลนส์มันไม่สกปรกบางทีที่ที่บอกเลยเลนส์มันเริ่มเสื่อมนะลูกค้าต้องเข้าใจปัญหาตัวนี้ด้วยว่ามันมีนะครับนะมัน เล่นไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีเครื่องมันจะดีตลอดถูกไหมฮะมันเป็นเลนส์ยิง นะครับเลนเลนส์ยิงลำแสงนะครับ นะแล้วลำแสงเวลายิงไอ้พวกนี้เลเซอร์ก็รู้อยู่เวลายิงนานๆมันร้อนนะพอมันร้อนเนี่ยมันมันก็จะมีปัญหาเรื่องการไหม้บางทีก็เรื่องการไหม้หรือหรือทำให้แสงมันล้านะครับแสงมันอ่อนลงยิงมันนานๆมันอ่อนลงนะพอมันอ่อนลงมันไม่เข้ม แสงมันไม่เข้มคือเข้มเนี่ยมันจะทำให้บางเกมมันยิงแล้วมันไม่เข้าไปถึงจุดจุดจุดที่มันเป็นจุดข้อมูลของแผ่นนั้นนะครับมันก็จะอ่านไม่ได้ นะ แต่เรื่องงานแผ่นเกมอ่ะก็อย่างที่ผมบอกผมก็ ทำแล้วก็เหมือนกับทดสอบมาระดับหนึ่งแล้วว่าแผ่นอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยทำออกมาเนี่ย มันไม่เสียแน่นอนอะไรเงี้ยนะค่อนข้างมั่นใจว่างานมันไม่เสียแน่นอนอ่ะแล้วเวลามาเปิดลองมันก็ติดนะครับมันก็เล่นได้นะ
お夕飯。
อะไรเงี้ยนะครับก็เราก็ทดสอบมาแล้วว่าอย่างที่บอกมันมันค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้เป็นที่แผ่นอ่ะนะแผ่นโอเคเนี่ยถ้ามันมีอาการอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เป็นที่แผ่น นะครับ เนี่ยเราก็เหมือนกับผมก็ทดสอบแทนลูกค้ามาระดับหนึ่งนะให้ว่าเออแผ่นเล่นได้แน่นอนแผ่นไม่ได้เสียนะ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็กด อาร์ สอง นะเกมนี้ก็กด อาร์ สอง เร่งความเร็ว อ่ะมันเพิ่งขึ้นไตเติ้ล อันนี้มันเป็นภาคที่สองของของเกมนี้นะ นะมันจะชื่อเกมชื่อเกมมันจริงๆมันชื่อมันจะชื่อแค่ My Merry May นะครับแต่ภาคนี้ภาคที่สองมันจะมีคำว่า with อะไร with B with B ติดติดเพิ่มขึ้นมานะเนี่ยเนี่ยเนี่ย My Merry May with B ภาคแรกมันจะชื่อ My Merry May เฉยๆนะครับก็อยู่ Play สองนี่แหละนะแต่ภาคแรกผมผมผมหาไม่ได้จริงๆมันเป็นเกมหายาก ผมหาได้แค่ภาคตัวนี้ นะก็เลยลงลงติดติดไว้ที่ร้านก็มีคนสั่งมาเนี่ยนะครับนะ อ่าเนี่ยนะครับเนี่ยสี่แผ่นนะฮะลองลองกับเครื่องนี้ติดหมดนะครับเนี่ยเล่นได้หมด นะ อืม ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเหมือนเดิมแหละพอล้างแล้วมันดีขึ้น อ่ะ ปิดไปแล้วช่างมันเดี๋ยว แต่แผ่นมันมันอ่านไม่ได้ว่ะ ปกติผมจำได้ว่าแผ่นในพวก พวกพวก พวก cleaner เนี่ยไอ้ disc disc cleaner เนี่ย มันจะมันจะเปิดขึ้นนะ แต่ไอไอตัวนี้ยี่ห้อนี้มันเปิดไม่ขึ้น ปกติเปิดขึ้นมันคือมันจะมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นวิดีโอซีดีนะครับข้อมูลในแผ่นมันอะมันจะเป็นวิดีโอซีดี แต่ผมขี้เกียจล้างซ้ำว่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดลองให้ดูไปก่อน อ๋อเสียบเสียง เสียบสายไม่แน่นว่ะเสียงเสียงไม่มา เสียบไม่ลงไม่เข้า ไม่เข้าไอ้นี่มันเดี๋ยวนะ เสียงมันเบา ต้องเสียบใหม่แป๊บสายจอยก็ไม่ได้ย้ายมา อ้าว จะหารูก็หาไม่เจอ อ่ะดังละโอเคดังละ อืมดังละดังละ อืม มันจะเป็นอ่าจริงๆผมก็รีวิวไปให้แล้วแหละตอนที่ก่อนซื้อเพราะว่าร้านร้านเขาก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่ว่ามันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นแผ่นเนี่ย มันเป็นแผ่นดิสใส่นะแล้วก็มีน้ำยา นะครับน้ำยาล้างนะครับ นะก็แผ่นมันใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีขนแปรงติดอยู่ที่แผ่นเลยสองด้านเลยอันนี้นะครับมันก็จะขนแปรงก็อย่างที่บอกมันก็จะไปปัดเลนให้ปัดเลนนะครับปัดความความสะอาดพวกขี้ฝุ่นพวกอะไรของเลน นะครับนะแล้วก็มีน้ำยา เหมือนก็น้ำยาขัดอ่ะน้ำยาเช็ดความความสะอาดแหละ นะครับ มันก็เหมือน คล้ายๆน้ำยาแอลกอฮอล์อ่ะนะ แต่เขาจะเรียกว่า solvent นะครับถ้าศัพท์ช่างเนี่ยน้ำยาตัวทำความสะอาดเลนเนี่ยจะจะเรียกว่า solvent นะก็หยอดก็หยอดน้ำยาแปะลงไปให้มันพอชุ่มอ่ะพอชุ่มสองข้างนะครับแล้วก็ใส่ดิสไปก็มันก็หมุนอ่านมันก็หมุนเช็ดไปด้วยเนาะแค่นี้เองนะ ผมขี้เกียจลองซ้ำมันไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยโอเคนะเนี่ยเล่นเล่นได้ปกตินะครับสมุไร นะ อันนี้ผมกดสตาร์ทนะรอโหลดเข้าเกมอ่ะนะ เนี่ยบางเกมเนี่ยผมก็ลองให้เนี่ยบางคลิป ผมมีเวลาเนี่ยหรือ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 มีจังหวะอะไรเนี่ยผมก็อยากจะเคลียร์ปัญหาอะไรเนี่ยผมก็มาลองให้เห็นชัดๆอยู่นะครับว่าแผ่นเนี่ยมันมันเอามาเปิดได้สองสองสองเครื่องมันเปิดติดหมดเนี่ยแล้วจะบอกแผ่นมันเล่นไม่ได้มันไม่ใช่ไงนะครับนะคือให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วนะนะครับ นะ อ้าวขึ้นกล่องแดงอันนี้ ไม่มีอะไรนะขึ้นกล่องแดงก็เปิดใหม่ เพราะว่าไอ้เครื่องตัวนี้ขึ้นกล่องแดงจะขึ้นกล่องแดงบ่อยไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องสำรองผม นะแต่แต่ช่วงครั้งที่แล้วผมเอามาเป็นเครื่องหลัก นะครับเพราะว่ามันอ่านได้ดีอยู่นะแต่เครื่องหลักผมพอดีมันเริ่มเสื่อมนะที่บอกมันมันอ่านไม่ได้ทุกแผ่น นะก็ผมก็เลยบอกต้องรอล้างก่อน เออล้างแล้วหายก็เราผมก็ไม่ต้องไปส่งส่งไปจูนนะถ้าล้างแล้วไม่หายเนี่ยก็อย่างที่บอกหัวอ่านมันเริ่มมีปัญหาแล้วแหละต้องไปจูนใหม่ต้องไปจูนหัวใหม่ละ ฮะ แต่ผมก็ว่ามันไม่น่าเป็นที่หัวนะมันอาจจะเป็นที่หัวตัวตัวโชคยกอะนะ โชคยกเออโชคโชคยกหัวอ่านเข้าไปที่ใต้ถาดอะนะเพื่ออ่านแผ่น เนี่ยอันนี้ก็ติดปกตินะครับนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเงียบ <laughs> มันมันต้องกดสตาร์ทไม่ใช่อะไร นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาลองโซนี่ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไงลองให้ครบสี่เกมไปเลยนะ อ่ะ ลองโซนี่ให้แล้วก็เหลืออะไรเหลืออันสุดท้ายเนาะ ตะกี้ผมลองแผ่นนี้แผ่นแรกไอ้ซามูไรหมายถึงกับเครื่องนี้นะ กับเครื่องนี้ผมสามตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวสี่ก็จะเป็นตัวนั้น เดี๋ยวแผ่นมารอไว้ก่อนก็ได้ ก็ลองไปหาซื้อได้นะครับสำหรับลูกค้าเครื่องเปิดฝาก็ใช้ได้นะมันใช้ได้หมดอะนะครับ มันอ่าน ก็ถ้าน้ำยาที่แถมมันหมดเนี่ย นะครับ ก็อย่างที่ผมบอก ลูกค้า เอ่อ หาซื้อน้ำยา ชื่อว่าโซเวนนะครับมาใช้ มันคือน้ำยาโซเวน นะ S อ้าวทำไมกลายเป็นไม่ติดวะ ตอนแรกยังติดอยู่เลย มัน S O L S O L V V E N T นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันชื่อ S O L V E N T นะ น่าจะ V E N T ไม่นะ แต่ถ้าถ้าจำผิดมันอาจจะเป็น V A N T นะ V A N T แต่น่าจะ V E แหละ มันอ่านผมอ่านจำได้ว่ามันอ่านว่า Solvent นะ S O L V E N T อ่าทำไมเครื่องมันไม่ยอมเข้าวึง ตอนแรกมันยังเข้าให้ได้อยู่เลยผมก็ลองอยู่ ตอนล้างเสร็จ มันกลายเป็นเข้าไม่ได้ เนาะ ได้ไหม อ่ะน่าจะได้แล้ว อืมทำไมเครื่องไม่กลายเป็นไม่ยอมเข้า <laughs> ตอนแรกยังลอง หลังล้างล้างหัวอ่านมันยังเข้าได้อยู่เลยทั้งสองเครื่อง เข้าได้ครบสี่แผ่นเลยอันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เครื่องนี้มัน ทำไมกลายเป็นเข้าเข้าได้ช้ากว่าเครื่องนู้น เครื่องนู้นยังเข้าปุ๊บปุ๊บเลยเนาะ แต่ตอน ตอนล้างเสร็จลองมัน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 ไม่ได้ช้าเข้าช้าอย่างเงี้ยนะเข้าแผ่นตอนแรกอะช่วงแรกนะมันก็เข้าเร็วนะ อืม เดี๋ยวแบบไล่เป็นตอนนั้นนี่แต่มันเข้าช้าแค่ช่วงแรกนะเนี่ยพอมันเข้ามาข้างในเนี้ยมันก็เร็วปกตินะมันก็ไม่ได้ต้องรอนานต้องรออะไรละไอ้ช่วงที่ตรงเนี้ยไตเติ้ลอะไรไม่ขึ้นมันก็ปกติมันมีแค่ช่วงแรกหลังไอ้หลังโลโก้อะมันต้องรอนะ แต่พอมันรอมันติดปุ๊บมันก็เนี่ยอ่านได้
อันนี้
นะเนี่ยก็เร่งความเร็วอะไรก็ได้ปกตินะมันมันก็ไม่ได้รอช้าเลย นะครับเนี่ย เห็นไหม เพราะมันต้องคอยปล่อย อาร์ สอง ด้วยนี่ว่ะมันกดค้างไม่ได้กดค้างแล้วมันพอมันพอมันเหมือนว่ามันสุดสุดเทคมันจะมันจะหยุดอ่ะ มันต้องคอยปล่อยแล้วก็กดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะ อ่ะเนี่ยเห็นนะมันก็โอเคนะเนี่ยเล่นได้นะครับ มันเครื่องนี้มันต้องรอนิดรอจังหวะไอ้ เอเข้าเกมช่วงแรกเลยอ่ะต้องรอนาน แต่เครื่องนี้ มันหลังโลโก้ PS2 วึ่งปุ๊บมันก็รอสักพักหนึ่งเกมมันก็ขึ้นเลยแต่ตัวนี้ต้องรอ ต้องรอนานนิดนึงเกมถึงขึ้นแต่พอเกมขึ้นแล้วข้างในมันไม่มีจังหวะช้าละนะมันก็ไม่มันช้าแค่จังหวะ เข้าเกมไง หาเหมือนก็หาแท็กแท็กแท็กข้อมูลแรกของของเกมที่จะเข้าอ่ะมันหานานเครื่องเนี้ย นะแต่พอหาเจอแล้วก็ มันก็วิ่งอ่านได้สบาย เนี่ยผมนึกบอกบางบางทีมันเป็นปัญหาพวกเนี้ยนะ หัวอ่าน บางทีลากแท็กลากอะไรแล้วมันช้า นะคือถ้าหัวอ่านเริ่มไม่ดีมันก็จะช้าไปเลยอ่านไม่ได้เลยหาแท็กแรกหาแท็กแรกแล้วเข้าไม่ได้เลยนะครับ มันก็จะไม่เข้าเกมเลยก็อย่างที่ผมบอกมันก็เกมกลายเป็นแผ่นเปิดไม่ติดเข้าไม่ได้แต่จริงๆมันมันเป็นที่มันมันที่หัวอ่านเนี่ยนะครับหัวอ่านมันลากเข้าไม่ได้ นะเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะฮะติดหมดเนาะเนี่ยผมลองให้สองเครื่องแล้วเนาะ นะก็แผ่นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็โอเคนะก็เดี๋ยวแค่นี้แหละนะเดี๋ยว เนี่ยเร่งความเร็ว อ่ะเดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยว test เพื่อความมั่นใจให้อีกทีนึงนะครับเอาแบบให้ชัวร์เลย ไอ แผ่นโซนี่เนี่ย นะ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะเป็นปัญหา นะ อ่ะเดี๋ยวย้ายกลับไปเครื่องแรกอีกทีนึง test ให้ดูอีกทีนึง เครื่องนี้มันช้าหน่อย เนาะ อืม test test แผ่น test อีกทีนึงแล้วก็จบจบคลิปแล้ว <laughs> ผมจะได้ไป ทำเกมให้เสร็จ อ่ะ อืม ย้ายจอยไปด้วย อืม เนี่ย มันมันมันเร็วกว่านะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเจอ นะแล้วก็เนี่ยหามันก็จะเป็นช่วงที่หาแท็กแท็กแรกของเกมว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ เข้าเกมให้วิ่งวิ่งอ่านเข้าเข้าให้ เนี่ยมันก็แวบแวบมีเจอแล้ว มาแล้วนะ มันก็เร็วกว่านิดนึง <laughs> นะเร็วกว่านิดนึงเฮ้ยมีออเดอร์เพิ่มอ่ะเพิ่งเข้าเพิ่งเด้งเลยตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด เพิ่งเด้งเลยเนี่ย อะไรเข้าวะเยอะไหมเนี่ยแล้วผมจะปิดงานได้ไหมเนี่ย เออลูกค้าก็สั่งกระหน่ำกระจ้าง นี่เนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเด้งเลย เพิ่งมีคำสั่งซื้อเข้ามาใหม่ เดี๋ยวกดดูก่อนเนี่ยอันนี้ก็โอเคอยู่ เยอะป่ะโอ้ยสองเลยเหรอ สองคนเลยอะ มาทีสองอันเลยอะ อย่างเงี้ยทำเสร็จทันแล้วเกมเพย์สองด้วยนะ อ้าวไปไหนแล้ว ลูกค้ายกเลิกไปเหรอวะ ทำไมมันอ้าวมาขึ้นมาแล้วเนี่ย ลูกค้าคนเดียวกันสั่งแยกเป็นสองออเดอร์ อ้าวเครื่องผมดับพอดีเลยบ้าเลย เครื่องนี้ก็แบตเสื่อม <laughs> นะเนี่ยอันนี้ก็ติดปกติเนาะ ไม่มีฮะโอ้แล้วสองแผ่นแต่แผ่นหนึ่งเป็น Action Replay ทำทำไม่นาน Action Replay เนื้อเนื้อมันไม่เยอะแต่เกมหนึ่งเป็นไอ้มวยปั้มนะ
아니.
อาจจะต้องส่งพรุ่งนี้ว่ะ แยกออเดอร์อย่างนี้แล้วก็ลำบากว่ะ <laughs> ก็ต้องใส่สองเครื่องนะ อ่ะโอเคนะอันนี้เรียบร้อยปิดงานเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ทันนะมีออเดอร์เพิ่งขึ้นมาจะให้ดูเวลามันเครื่องมันดับไปละ เครื่องมันดับน่าจะแบตแบตรั่วแบตรั่วอะไรเครื่องนี้ก็รั่วเหมือนกันรั่วสองเครื่องเลยตอนเนี้ย ลำบากชิบเป่งเลยต้องไปเปลี่ยนแบตอีก <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปซื้อแบตมาใหม่เปลี่ยนแบตมันรั่วเปลี่ยนหมดละโอเคนะครับเรื่องนี้เรียบร้อยเนาะโอเคคลิปนี้ขอบคุณครับผม